มีคนขอให้รีวิวเจ้า Nightmare Rex หน่อย ได้เลยครับผม ซึ่ง Nightmare Rex เนี่ย บอกเลยว่า เอ่อ แบบ มันเป็นตัวที่ไม่ได้เก่งมาก แล้วเป็นตัวเดียวที่มีเหล็ก Nightmare เพราะว่า แล้วมันแบบ คือเพราะว่าตัวอื่นอะมันไม่มีเหล็ก Nightmare เลย มีแต่ตัวเนี้ยที่มีเหล็ก Nightmare ซึ่งตัวนี้จะปรากฏอยู่ในเกมไม่ปรากฏหรืออนิเมะหรือมังงะนะผม ที่ผมไม่ใส่ถุงมือคือถุงมือหมด อย่าไปทำตามแบบผมนะ อันตรายนะผมสารตะกั่วอย่าอย่าไปทำตามแบบผม มา ไม่พูดพร่ำทำเพลง เริ่มกันเลยดีกว่า โดยที่ตัวที่ผมจะมาสู้ด้วยนั่นก็คือ สกรูแคปิคอนนะผม เอาสกรูแคปิคอนมาใส่ โดยที่เจ้า Nightmare Rex เนี่ยบอกเลยว่า ความเก่งของมันแทบจะเป็นแบบ เป็นเอ่อเก่งกว่า Dark Gasher แล้วกันอะส่วนที่เหลือก็เขาเรียกว่า ไม่ค่อยเก่งมากคือด้วยเหล็ก Nightmare ที่เบา และบวกกับ combo มันคือแบบสุดๆแล้วอะโอ้โอ้เสียงเหล็กแบบกังวานมาก ติ้งติ้งติ้งเรียบร้อย Nightmare Rex ก็แพ้แล้วผมเพราะว่า Nightmare Rex เนี่ยมันแบบมันเบามาก ก็จบไปเพียงเท่านี้สำหรับการรีวิวเจ้า Nightmare Rex ใครขอมาก็ทำให้แล้วนะครับผม เย่